น้ำมันเครื่องแบบไหนเหมาะสำหรับรถ ATV ที่สุด สวัสดีครับผมวสันต์ K-LION คลิปนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ผมจะมาพูดคุยนะครับและอธิบายเรื่องของน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นของ ATV ครับก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่านะครับรถ ATV เนี่ยมีเครื่องยนต์ที่มีแผนแบบออกแบบมาจากเครื่องจักรยานยนต์ครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีความต่างจากเครื่องของรถยนต์เป็นอย่างมากนะครับจึงไม่สามารถนำเอาน้ำมันหล่อลื่นของรถยนต์เนี่ยนะครับมาใช้ได้นะครับเครื่องยนต์ของจักรยานยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบ4จังหวะนะครับ overhead valve นะครับซึ่งมีสูบเดียวนะครับชิ้นส่วนต่างๆภายในเนี่ยจะแตกต่างจากรถยนต์โดยสิ้นเชิงครับน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องที่เหมาะนะครับสมกับรถ ATV ที่สุดเนี่ยคือ เกรด SAE 40W ครับซึ่งเป็น monograde ครับและมีอีกประเภทหนึ่งทดแทนกันได้นะครับเป็นเกรดแบบ SAE 10-40W ครับเราเรียกว่า multigrade ครับซึ่ง multigrade เนี่ยแตกต่างนิดเดียวครับก็คือว่ามันสามารถปรับความหนืดนะครับถ้าเครื่องร้อนนะครับจะปรับไปที่40นะครับถ้าเครื่องเย็นจะปรับไปที่10ครับอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับทีนี้ต่อมาครับนอกจากมีเกรดแล้วเนี่ยมันจะมีประเภทของน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับแยกประเภทออกมาอีกครับ ประเภทที่1ครับก็คือเป็นประเภทที่เราเรียกว่านะครับน้ำมันหล่อลื่นธรรมชาตินะครับหรือว่า base oil นะครับ base oil เนี่ยนะครับก็คือน้ำมันดิบที่สูบขึ้นมาทำการกลั่นครับแล้วก็แยกประเภทนะครับไปเป็นเบนซินไปเป็นนู่นนี่นะครับแล้วทีนี้ก็เป็น part ที่2ก็มาเป็นน้ำมันหล่อลื่นครับน้ำมันหล่อลื่นประเภทนี้นะครับก็คือหาซื้อง่ายราคาถูกครับแต่มีอายุการใช้งานแค่ไม่เกิน 5,000 กิโลเมตรครับแต่เป็นที่นิยมนะครับอันนี้เป็นที่นิยมต่อมาครับประเภทต่อมาคือ ประเภทแบบ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ครับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยเขาเรียกกันว่านะครับ semi นะครับ synthetic นะครับซึ่งชนิดนี้เนี่ยมีการนำเอานะครับน้ำมันเครื่องธรรมชาติแม่ base เนี่ยครับหรือว่า base oil เนี่ยมาผสมกับสารเคมีนะครับซึ่งเป็นสารสังเคราะห์เนี่ยในอัตราส่วนประมาณ 50-50 นะครับผสมกันนะครับจะได้น้ำมันหล่อลื่นนะครับที่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับอายุการใช้งานนานขึ้นนะครับแล้วก็ผสมสารพิเศษเช่นกราไฟต์เพื่อให้ความหล่อลื่นนะครับผสมสารโมลิบดีนัมนะครับปรับสภาพผิวของโลหะนะครับให้เสียดสีกันนะครับลื่นขึ้นนะครับ แต่อย่างว่าครับก็ราคาแพงขึ้นครับแต่มีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นจาก 5,000 กิโลเมตรอาจจะถึง 10,000 กิโลเมตรหรือหมื่นกว่ากิโลเมตรก็ได้นะครับอันสุดท้ายครับเราเรียกกันว่าน้ำมันสังเคราะห์แท้ 100% หรือ fully synthetic ครับน้ำมันชนิดนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ไม่มีน้ำมันธรรมชาติเลยนะครับใช้สารเคมีล้วนๆเลยนะครับกลั่นออกมาเสร็จปั๊บทำการผลิตนะครับเติมสารเคมีเช่นนะครับกราไฟต์เพื่อความหล่อลื่นนะครับโมลิบดีนัมปรับสภาพผิวนะครับและนะครับไดซัลไฟด์ก็คือเป็น Diamond Liquid หรือเพชรน้ำซึ่งเขาใช้ในการขัดหน้าปัดในการหรูนะครับหรือใช้ในการขัดผิวโลหะอื่นๆนะครับของเครื่องมือที่มีความเสถียรครับชนิดนี้นะครับจะมีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นครับนะครับจากประเภทที่ว่าตั้งเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับเรื่อยๆไปจนนะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องดีๆนะครับที่มีราคาสูงๆยี่ห้อดังๆเนี่ยอาจจะถึงแสนกิโลเมตรเลยครับแต่อย่างว่าแหละครับราคาย่อมแพงตามไปด้วยนะครับตามคุณภาพครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามีเกรดใดประเภทใดนะครับทีนี้เรามาดูว่าปริมาตรการเติมเท่าไหร่ครับ รถ ATV ทั่วไปที่มีขายในท้องตลาดเนี่ยถ้าจะต้องเติมเนี่ยก็ต้องดูคู่มือถ้าไม่มีคู่มือก็ต้องไปสอบถามช่างนะครับ แต่ทางค่าย K-LION เนี่ยนะครับทำแบบสบายๆง่ายๆครับก็คือแบ่งเป็นคลาสครับคือ มี3คลาสคลาสที่1ครับคือคลาสตั้งแต่เครื่องยนต์ต่ำกว่า125 ซีซีลงมาเนี่ยเติม800 ซีซีครับคลาสที่2นะครับก็คือคลาสที่มีเครื่องยนต์ต่ำกว่า200 ซีซีลงมาเนี่ยครับเติม800ถึง900 ซีซีครับและคลาสสุดท้ายคือคลาสที่ใหญ่ขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่300 ซีซี400 ซีซี550 ซีซีเนี่ยนะครับก็คือเติม 1,200 ซีซี 2,000 ซีซีและ 2,200 ซีซีตามลำดับครับเห็นไหมครับนี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเราเติมลงไปแล้วเนี่ยแต่เราอยากรู้ว่าระยะเวลาที่เติมเท่าไหร่นะครับก็คือมันจะมีระยะเวลานะครับ อันดับแรกถ้าเราซื้อรถใหม่นะครับรถใหม่เนี่ยนะครับการจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องทำการ run-in เครื่องยนต์นะครับคือใช้งานไปประมาณ500กิโลเมตรแรกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาบางคนถามว่าถ่ายทำไมเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยที่ถ่ายเพราะว่านะครับมันมีโลหะนะครับที่เกิดจากการเสียดสีเนี่ยตกลงไปที่ห้องแข้งเราจึงต้องถ่ายให้เครื่องยนต์สะอาดไว้อันดับแรกก่อนเลยนะครับเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับและวิ่งไปนะครับทีนี้วงรอบต่อไปก็คือประมาณนะครับตั้งแต่ 1,500 ถึง 3,000 กิโลเมตรนะครับและหลังจากนั้นก็ทุกๆ 1,500 หรือทุกๆ 3,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าเราจะรักรถแค่ไหนนะครับรักมากก็เปลี่ยนถ่ายเร็วหน่อยนะครับเราเฉยๆไม่มีอะไรก็สัก 3,000 ก็ได้นะครับและเมื่อเปลี่ยนถ่ายไปตามวงรอบเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกๆ 3,000 ทุกๆ 3,000 จนกระทั่ง วันหนึ่งนะครับมีการ overhaul เครื่องยนต์นะครับหรือว่ามีการผ่าเครื่องนั่นเองมันก็จะไปเริ่มต้น500 กิโลเมตรแรกใหม่ครับเพราะว่ามันมีการทำเครื่องยนต์ใหม่ใช่ไหมครับทีนี้นะครับ โอ้เราเห็นหมดแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายยังไงเกรดยังไงข้อดีทั้งหมดมีเห็นชัดๆทีนี้มันมีข้อห้ามและข้อเสียไหมมีครับ ข้อห้ามนะครับก็คือนะครับอันดับแรกเลยคือห้ามนำน้ำมันหล่อลื่นนะครับต่างยี่ห้อกันนะครับหรือต่างเกรดกันเนี่ยมาผสมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือสารเคมีนะครับของน้ำมันเครื่องในยี่ห้อนั้นๆแบรนด์นั้นๆเนี่ยมันแตกต่างครับสูตรพิเศษของเขานะครับถ้ามาผสมกันจะเกิดปฏิกิริยาครับเราเรียกว่าเสลดน้ำมันครับเสลดน้ำมันเครื่องเนี่ยทำให้มันไปอุดตันตามรูต่างๆที่จะใช้ทำการ หล่อลื่นไปยังเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้นะครับต่อมาครับห้ามนำน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องของรถยนต์เนี่ยมาเติมเพราะว่ารถ ATV เนี่ยเป็นแผนแบบจากเครื่องจักรยานยนต์ใช่ไหมเอามาเติมจะเกิดอะไรขึ้นครับก็คือหนึ่งนะครับอาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับเพราะสารเคมีเนี่ยมันคนละตัวกันและคลัตช์ลื่นได้นะครับสำหรับรถที่มีคลัตช์แบบเปียกนะครับแต่ก็ย้ำเลยนะครับว่าไม่ควรนำของรถยนต์มาเติมของรถ ATV เด็ดขาดครับต่อมาครับคือห้ามเติมน้ำมันหล่อลื่นเกินนะครับหรือขาดครับถ้าเติมเกินเกิดอะไรขึ้นคือน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยถ้าเติมเกินปุ๊บเนี่ยมันจะไปท่วมรูหายใจของเครื่องยนต์ครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่สามารถระบายอากาศได้ทำให้เกิดความร้อนเมื่อร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพวกซีลปะเก็นโอริงนะครับจะแตกออกน้ำมันเครื่องไหลเต็มพื้นเลยครับทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับและต่อมาควันจะขาวออกทางท่อไอเสียชัดๆเลยนะครับทีนี้ห้ามเติมขาดนะครับถ้าเติมน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยแน่นอนครับน้ำมันไม่พอหล่อลื่นไม่ทั่วถึงเนี่ยนะครับเครื่องยนต์พังและเสียหายได้นะครับเห็นไหมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข้อห้ามนะครับทีนี้นะครับสรุปว่า น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นที่เหมาะสมสำหรับรถ ATV เนี่ยคือน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์4จังหวะ SAE 40W สำหรับ monograde และ SAE 10-40W สำหรับ multigrade นะครับใช้ได้เลยนะครับ2แบบนี้นะในคลิปหน้าครับผมจะมาแนะนำวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับและการดูแลนะครับถ้าท่านยังมีอะไรสงสัยนะครับผมจะทิ้งที่ติดต่อไว้ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมครับเลือกรถ ATV เลือก K-Lion ครับสวัสดีครับ